สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี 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 วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณ Kru Fong นะคะ ในวันสุดท้ายของหน่วยอะไรคะ หน่วยโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเรามีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตั้งแต่วันแรกเลยก็มีหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ มีบุคคลสถานที่ในโรงเรียนถูกไหมคะ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างจนดำเนินมาถึงวันนี้ เรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนในวันนี้ Kru Fong จะยังไม่บอกค่ะ เพราะ Kru Fong จะให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ที่จะให้ดูต่อไปนี้ แล้วมาช่วยกันดูค่ะเด็กๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งมันจะเชื่อมโยงไปสู่เรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนวันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะภาพนี้นะคะให้เด็กๆดูค่ะว่ามันเป็นภาพอะไรคะ มันเป็นภาพของเล่นที่กระจัดกระจายหมดเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่ามันน่ารักไหมคะแบบนี้ มันไม่น่ารักเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆที่เล่นของเล่นพวกนี้คะ เกิดขึ้นว่าเด็กๆเนี่ยเล่นของเล่นแล้วเป็นยังไงลูก ไม่เก็บเข้าที่ มันเป็นภาพที่สวยงามไหมลูก ไม่สวยงาม แล้วทีนี้ถ้าสมมุติเด็กๆอยากเป็นเด็กๆที่น่ารักเนี่ย เด็กๆจะทำยังไงคะ ถ้าเห็นของเล่นกระจัดกระจายแบบนี้ เวลาเด็กๆเล่นเสร็จเด็กๆเล่นกระจัดกระจาย สมมุติเด็กๆเอาของเล่นมาวางใช่ไหมลูก แล้วของเล่นเต็มไปหมดเลย เด็กๆอยากเป็นเด็กๆที่น่ารัก เมื่อเล่นของเล่นเสร็จเด็กๆควรทำยังไงคะ ควรที่จะเก็บของเล่นนั่นเองนะคะ อันนี้เด็กๆคิดว่าเมื่อเด็กๆมาอยู่โรงเรียน เด็กๆควรที่จะต้องเก็บของเล่นไหมลูก ควรที่จะเก็บนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เป็น เรื่องนะคะ เกี่ยวกับข้อตกลงในโรงเรียนนะคะ หรือในห้องเรียน Kru Fong จะพูดในแนวทางที่สัมพันธ์กันนะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกันเกี่ยวข้องกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อตกลงเนี่ยในห้องเรียนหรือในโรงเรียนของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้เด็กๆไปดูกันเลยค่ะเด็กๆดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกเป็นเด็กเขาทำอะไรคะลูก เขากำลังพนมมือใช่ไหมคะ พนมมืออยู่นะคะ ข้อแรกเลยก็คือยิ้มง่ายไหว้สวยพูดตามค่ะ การยิ้มง่ายไหว้สวยนะคะ ไม่จำเป็นไม่ใช่ว่าทำเฉพาะกับคุณ Kru Fong เด็กๆจะต้องทำกับผู้ปกครองทำกับคุณครูทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ มันเป็นกิริยาท่าทางที่น่ารักและผู้ใหญ่จะรักเรามากขึ้นนะคะต่อไปค่ะ ข้อที่2แต่งกายสะอาดพูดตามค่ะ การแต่งกายสะอาดสะอ้านนะคะ ก็คือชุดนักเรียนเนี่ยเราแต่งให้เรียบร้อย เราใส่ชุดแบบไหน เราใส่เสื้อนักเรียนนะคะ ใส่กางเกง ใส่เอี้ยม ใส่รองเท้านักเรียนถุงเท้าให้เรียบร้อยนะคะ ให้สะอาดสะอ้าน เราก็จะดูน่ารัก ชุดเราก็จะผุดผ่องอีกนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะต่อไปค่ะ ต่อไปพูดดีๆ พูดตามค่ะ พูดดีๆนะคะ การพูดดีๆ ข้อ 1 ไม่ส่งเสียงดัง อยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ อยู่ที่หลังคาโค้ง อยู่ที่โรงอาหาร อยู่ที่ห้องเรียนอื่นๆ หรืออยู่ในห้องของครูฟองนะคะ ในโรงเรียนในห้องไหน ไม่ควรส่งเสียงดัง เพราะมันจะทำให้คนอื่นรู้สึกยังไงคะลูก แล้วเขาจะรู้สึกหนวกหู บางคนเขาไม่ชอบเสียงดังนั่นเองนะคะ และข้อที่2ก็คือพูดจาไพเราะนะคะ พูดจาไพเราะ เช่น หนูขออนุญาตไปห้องน้ำครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ มีคำลงท้าย แล้วก็มีการขออนุญาตนะคะ เป็นสิ่งที่ดีในการพูดดีๆนะจ๊ะ อ่ะต่อไปค่ะ เก็บของเข้าที่พูดตามค่ะ เก็บของเข้าที่นะคะอ่ะอย่างที่เด็กๆได้เห็นภาพไปตอนแรกใช่ไหมเด็กๆก็ครูฟองเชื่อแหละว่าเด็กๆในห้องนี้จะต้องเก็บของเล่นได้เรียบร้อยแน่นอน หรือของใช้ ไม่ใช่ว่าเก็บไม่ใช่ว่าของเล่นอย่างเดียวนะคะ ของใช้รวมด้วยลูก เช่นดินสอยางลบสีนะคะ ถ้าเด็กๆใช้เสร็จแล้ว เด็กๆก็ควร เก็บเข้าที่ ควรที่ครูฟองจะถือขึ้นมาอันนี้ของใคร สมุดของใคร ทำไมยังไม่เก็บ ควรไหมลูก ไม่ควรนะ เด็กๆต้องทำเป็นนิสัยด้วยตัวเอง แล้วจะเป็นเด็กที่อย่างนี้เลย ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ข้อที่5 เล่นกันดีๆ พูดตามค่ะ เล่นกันดีๆนะคะ ในที่นี้ ข้อที่1 นั่งเล่น สมมติเด็กๆเล่นของเล่น ครูฟองปล่อยให้เด็กๆเล่นตามมุม เด็กๆควรเอาของเล่นมาวิ่งในห้องเรียนได้ไหมคะ ไม่ได้ เด็กๆก็นั่งให้เรียบร้อยในประจำที่ในมุมของตัวเอง ใครอ่านนิทานก็เข้ามุมนิทาน ใครอยากเล่นเกมการศึกษาก็เล่นเกมการศึกษา ใครเข้ามุมล็อก มุมบทบาทสมมุติ เด็กๆอยากเข้ามุมไหน เด็กๆก็นั่งมุมนั้นนะคะ ไม่นั่งกระจัดกระจายไม่เอา ข้อที่2ค่ะ ไม่ทะเลาะกันนะคะ ไม่ทะเลาะกัน เพราะเด็กๆเป็นเพื่อนกัน เพราะฉะนั้นต้องมีการให้อภัยกัน พูดคุยกันดีๆ หรือถ้าไม่เข้าใจกันให้มาบอกคุณครูฟองได้นะคะ ไม่อย่าไปแก้ปัญหาด้วยการทำร้ายร่างกายกัน หรือ ถ้อยพูดจาไม่เพราะใส่กัน หรือถ้อยคำรุนแรงนะคะ อ่ะต่อไปอันนี้พูดเผื่อในโรงเรียนด้วยนะคะ ก็คือไม่ปีนป่าย พูดตามค่ะ ไม่ปีนป่าย ไม่ปีนป่าย เวทียกตัวอย่างเลย เวทีนะคะ ยกตัวอย่าง โต๊ะม้าหิน ไม่ขึ้นไปวิ่งบนโต๊ะม้าหิน เก้าอี้ม้าหินไม่ควรเลย เดี๋ยวตกลงมาหัวแตกนะคะ แล้วมันไม่น่ารักด้วยนะคะ ไม่ปีนป่ายนะคะ ในห้องเรียนก็ด้วยนะคะลูก ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายเลยเด็กๆต้อง ตั้งใจเรียนครูฟองสอนอะไรก็ตามต้องตั้งใจเรียน เพราะครูฟองก็อยากให้เด็กๆมีความรู้ ถ้าเด็กๆไม่ตั้งใจเรียน ถือว่าเด็กๆไม่รักครูฟอง เด็กๆอยากให้ครูฟองเหนื่อยนะคะ ถ้ารักครูฟองอยากให้ครูฟองไม่เหนื่อยต้องตั้งใจเรียน ให้ครูฟองพูดแค่รอบเดียวพอนะคะ นี่คือการตั้งใจเรียนและเด็กๆจะมีความรู้ด้วยนะจ๊ะ นี่ก็คือนะคะข้อตกลงในห้องเรียนและก็ในโรงเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวเราเปิดจากสถานการณ์โควิดดีขึ้นนะคะ เรามาเรียนเดี๋ยวดูซิว่าเด็กๆคนไหนเนี่ยจะทำได้ดีที่สุดเลยมาอยู่ครูฟองและทำตามข้อตกลงได้โดยที่ครูฟองไม่บอกเลย คนนั้นคือเยี่ยมเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับหน่วยโรงเรียนของเรา สัปดาห์หน้านะคะครูฟองจะมีหน่วยการเรียนรู้อะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ ขอให้เด็กๆติดตามนะคะสำหรับวันนี้ครูฟองก็ต้องขอไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ